ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม ไม่ใช่กับเมต่ำครับพี่น้อง มื้อนี้จะมาแกงเห็ดกินแลงครับพี่น้อง ไปซื้อเห็ดมาจากตลาดนะครับ ได้เห็ดนางฟ้ามา ถุงละ20 บาทครับพี่น้อง นี่ก็เครื่องแกงนะครับ มีชะอม ผักอีตู้นะพี่น้อง มีตะไคร้นะครับพริก กับหัวหอมครับพี่น้องเดี๋ยวจะตำก่อนครับพี่น้อง ได้น้ำยานางมาพร้อมพี่น้อง ถุงละ10 บาท นี่ครับวัตถุดิบก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วพี่น้องวัตถุดิบก็บ่มีอย่างไรครับพี่น้องก็เอาแบบบ้านๆของนี่แหละมาแกงเห็ดนางฟ้ากินแลงนะครับ แล้วคอยติดตามพ่อใหญ่ชัยเนาะครับผมว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นแบบไหนพี่น้อง ตำเครื่องกันครับพี่น้อง พริกก็ใส่หลายเติบเลย ออกจาก2-3หน่วยนะพี่น้อง เอาไว้ลอยลูกโดด ใส่เกลือจังหน่อยพี่น้องกันกระเด็น พริกแหลกครับพี่น้อง หอมแดงครับผม ตามด้วยหอมแดง ตามด้วย ตะไคร้ซอยครับพี่น้อง โอ้แผ่นดินสะเทือนเลย ตำอยู่บ้านถ้วยแตกอยู่วัดพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ แหลกแล้วพี่น้อง โอ้ พุ่นเครื่องแกง สมุนไพรล้วนๆพี่น้อง ต้านโควิดล้วนๆเลยมื้อนี้ครับ แกงเห็ดเพื่อสุขภาพเลยมื้อนี้ฮ้อนๆ เดี๋ยวจะเอาหม้อขึ้นข้างแล้วพี่น้อง เตรียมหม้อแล้วครับ น้ำยานาง ซื้อมา 10 บาท บ่ต้องคั้นยากพี่น้อง เดี๋ยวนี้เพิ่นคั้นไว้ให้พร้อมเรียบร้อย โอ้ เข้มข้นขนาด ตอนนี้หม้อกำลังเริ่มฮ้อนแล้วครับพี่น้อง ตำเครื่องแกงลงใส่พอดีครับพี่น้อง เลย หอม ล้างครกพอดีครับพี่น้อง ใส่รสดีจักหน่อยครับพี่น้อง ใส่ไปก่อนเลยครับ หม้อเริ่มเดือดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาเห็ดลงครับผม เห็ดนางฟ้ากับเห็ดดินขาวนะครับ โอ้เกือบเต็มหม้อพี่น้อง หอมคักหอมแน่ ใส่ฟักทองลงไปนำพร้อมพี่น้อง ตะไคร้ทุบหัวหนึ่งครับพี่น้อง เดือดแล้วก็พ่อใช้กับปรุงครับผมน้ำ ปลาแดก ปลาแดกนัวๆ
แซ่บๆจ้ะ
น้ำปลา จังหน่อยก่อนครับพี่น้องบ่พอค่อยเติมเอาครับผม ขาดไม่ได้ตัวครับพี่น้อง ผงวิตามินซีครับผม
จ้ะ
ครับนี่ผักขาลงพร้อมครับพี่น้อง
ผักชะอมจ้ะ บ้านเราเรียกผักขา แล้วก็เดี๋ยวไก่สุกก็
ตามด้วยอีตูครับพี่น้อง
อีตูจ้ะ คนให้มัน เข้ากันนะจ๊ะ นั่นแหละสีสันนะเริ่มมาแล้ว
โอ้แซ่บๆครับพี่น้อง ตามด้วยข้าวคั่วครับพี่น้องสูตรพ่อใหญ่ไซครับผม ลองเอ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี้แซ่บพี่น้องลองเบิ่ง
จ้ะคนให้มัน เข้ากัน
ใส่ข้าวคั่วหอมขนาดพี่น้อง
แล้วก็ใบแมงลักผักอีตู่จ้ะ แล้วเราก็จะตักใส่ถ้วย พร้อมรับประทานจ้ะ
โอ้ หอมคักพี่น้อง ขอบอกเลย
จะเดือดแล้วก็ใส่ถ้วยได้เลย
เดี๋ยวรอใส่ถ้วยครับพี่น้อง
ไปนี่เลย
ครับพี่น้อง ก็อีกเมนูหนึ่งแซ่บๆ นะครับผม นี่กินแลงครับผม แกงเห็ดนะครับ แซ่บๆ เฮ็ดบ่ยากครับพี่น้อง เมนูเพื่อสุขภาพนะครับ กะคลิปนี้พ่อใหญ่ชัยก็ขอจบคลิปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง กดติดตามพ่อใหญ่ชัยก็มีตั้มนะครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง คอมเมนต์ก็ติชมได้ครับพี่น้อง ครับผม กับคลิปนี้พ่อใหญ่ชัยก็ขอสวัสดีครับผม แซ่บๆ เด้อ